วันนี้นะคะ พี่น็อตหายจากไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์A แล้ว แต่ยังมีไอคอแคกกระดอกกระแดกนิดหน่อยนะคะ ก็เลยพาพี่น็อตมาเลี้ยงตามที่พี่น็อตอยากจะหม่ำเลยค่ะ พี่น็อตอยากหม่ำบอนชอนแล้วก็ รามยอนเกาหลีหน่อยนะฮะ นี่ก็เลยมาเปิดหม้อกันหน่อยค่ะ นะคะหม้อกระทะจิ้มจุ่ม เรียบร้อยนะคะ กระทะนี้ก็จะไม่ร้อนโดยเด็ดขาดเลยนะคะ เอามือลงไปแช่ก็จะไม่เป็นไรนะคะ แต่เราจะไม่ทำแบบนั้นค่ะ เริ่มต้นเราจะมา welcome drink กับลูกชายเราก่อนค่ะ ติ๊ง เสิร์ฟจ้า วันนี้เขาเป็นอัญชันมะนาวนะคะ มีความม่วงๆด้วย ตอนนี้เราก็อยู่ที่บอนชอน พาซิโอค่ะ กาญจนาภิเษก